มาครับวันนี้เรามาดูวิธีการ ขุด footing นะครับขุดหลุมใช้เครื่องจักรหนักนะครับแมคโคร แล้วก็วันนี้ดูนะครับ เข็มตอกไปแล้วเสร็จแล้วนะครับสามสิบสามต้นสามสิบสี่ต้นลงบันไดด้วย ทีนี้มาดูนะครับว่า วันนี้ครูมานะครับกับลูกน้องนะครับ นี่คนนี้เขาถือไม้สตั๊บ นี่คือเขาเรียกว่าตาไก่มาใกล้ๆนะครับนี่ เราจะสามารถถอดได้นะดูนี่ ไม้สตั๊บนี่ สามารถยืดได้เยอะเลยนะ เวลาเราจะใช้เราก็วางงี้ มาใกล้ๆ นี่เขี่ยลงไปงี้ ปึ๊บเพื่อให้มันได้ดิ่งจริงๆถ้าตาไก่เข้ากลางเนี่ยคือตั้งตรงแล้ว ทีนี้อย่างนี้ มาดูนะครับวิธีการครูตั้งโจทย์ไว้งี้ว่า หนึ่งเมตรจากระดับนี้ นี่คือศูนย์ศูนย์ของไม้สตั๊บศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วครูบอกว่า เนี่ยศูนย์ศูนย์นี่สิบเซนยี่สิบเซนสามสิบเซนเรื่อยไป ทีนี้ครูกำหนดอย่างนี้ว่า ครูจะให้ lean lean คือคอนกรีต lean อยู่ ต่ำกว่าระดับนี้หนึ่งเมตร ครูก็เลยจะต้องให้เขาขุดจากระดับนี้หนึ่งเมตรนะครับเอาแล้วที่อื่นล่ะที่มันสูงกว่า ไม่เท่ากันจะทำยังไง ไม่เป็นไรตามมานี่ ตามมาครับ เรามีตัวช่วยเยอะมากเลยได้แก่ไม้บาร์ ซึ่งเราหาระดับไว้แล้ว นะครับนี่ ตั้ง ตัวนี้ถูกตั้งระดับไว้แล้วดูมาดูตาไก่นะครับ นี่ อ่าตาไก่นี่เขาจะส่องที่กระจกนี่แล้วก็มองตาไก่ตัวนี้นี่ข้างล่างนี่ นะครับน้องรูปหล่อของเรานะครับ จบก่อสร้างโดยตรงเลยนะครับวิศวะ รูปหล่อเลยเดินแบบด้วย เห็นไหม ทีนี้เขาตั้งกล้องเสร็จ เอาระดับที่เขาใช้เพราะเขาเป็นคนตัวสูง เขาสูงเท่าไหร่เขาสะดวกแบบไหน เขาก็จะตั้งที่ตาเขาเห็น หลังจากนั้น ได้เท่าไหร่ไม่รู้เล็งไปก่อนไปตรงนู้นเราจะเอาตัวนั้นเป็น master หลุมนั้นเลยระดับต่ำที่สุดของโครงการนี้คือหลุมนั้น เป็น master ดังนั้นที่ช่างเหยียบอยู่เท้าเหยียบอยู่นั่นคือ ระดับศูนย์ศูนย์ เราต้องการระดับลบหนึ่งร้อย ตัวนี้เล็งไปนะครับดูนะเล็งไปหยุดที่ ไม้สตั๊บนะครับ อ่าอย่างตัวเลขเมื่อกี้ที่เราหากันแล้วนะครับ จากตรงนี้ไปหาไม้สตั๊บวัดได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสอง หนึ่งสี่สี่สอง บันทึกไว้เป็นค่า master นะครับค่านำนะครับ base on ตรงนั้น แล้วเราบอกว่าถ้าเราจะลดต่ำลงหนึ่งหนึ่งร้อย แล้วก็บวกค่าตัวเลขไป ที่ไม้ stub ก็บวกขึ้นไปอีกร้อยร้อยเซน ดังนั้นเราก็จะไปเอา mark ขาวแดงนี่ ตามมา นี่ เห็น mark ขาวแดงนู้นไหมตรงเลขสองสี่อะไรตรงนู้นน่ะ ขาวกับแดงตรงกลางนั่นคือเส้นที่เราลงจากนี่ลงไป หนึ่งเมตร สายใยในกล้องเล็งมาจะต้องเข้า mark นี้พอดีเลย นี่ มันจะต้องเข้านี่เลยสายใยจากกล้องนะเล็งมาจะเข้านี่พอดีเลยดังนั้นสมมุติว่าเราช่างเขาขุดไปแล้ว ปึ๊บ นี่เล็งมา อ่ะไอ้หนูเล็งด้วยลูก เล็งเลย อ่านค่า เข้าที่เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
สองหกแปดห้า
สองหกแปดห้านี่สองหกแปดห้าสอง สองหกอยู่นี่นะครับ แล้วก็นับไปอีกแปดห้าก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ห้า
แล้วก็ครึ่งอืม
ตรงนี้ใช่ไหม เออนี่ดังนั้นก็เอาสองหกแปดห้าลบ ตัวเลข ตัวเลขนี้ที่เป็น master เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ นั่นแปลว่า เราขุดต่ำกว่าระดับ ที่เราเอาเนี่ยยี่สิบสี่เซน เราก็รู้แล้วว่าตอนนี้ช่างเขาขุดต่ำ ไปยี่สิบสี่เซนวิธีการก็คือกบแค่นั้นเองถ้าลึกก็กบ ถ้า ตัวเลขมันน้อยกว่าค่าตัวเลข master ตัวนี้ นั่นแปลว่าต้องขุดอีก ดังนั้นตัวนี้จะเป็น จะไปไปวางทุกหลุมเลย ช่างของเราตัวนี้ก็จะเดินไปทุกหลุม คนก็คนอ่านกล้องเขาก็จะมีเครื่องคิดเลขของเขา เขาก็จะ เลนสายใยวิ่งเข้าตรงนี้ ถ้าสูงกว่า กว่าค่า master นั่นแปลว่าขุดลึกไปไปแล้ว เราก็รู้แล้วเราก็มาเขียนไว้ที่เสา นะครับอ่าโน้ตปากกามาดิแดงแดง เนี่ย ดูนะตัวนี้ยี่สิบยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสี่เซนเราก็เขียนว่าตอนนี้มันบวกมันเกินอยู่ยี่สิบสี่ นะฮะ ตอนนี้มันมันสูงเกินเนี่ย บวกไปเนี่ย
บวกยี่สิบ
บวกไปในยี่สิบสี่เซนนะครับ เราก็จะบันทึกไว้ คนที่มาขุดดินมาปรับลีนเขาก็จะเห็นแล้วว่า จากตรงเนี้ย มันประมาณยี่สิบสี่นะแต่พอทำจริงๆอีก เราจะใช้ระดับน้ำนี่สายเอ็นนี่ คาดตรงนี้ ไปหลังรถแมคโครนู่นแล้วก็ดิ่งลงไปจริงๆอีกรอบหนึ่ง เราเตรียมไม้บาไว้เนี่ยรู้ไหมครับว่าเราเตรียมไว้ทำไม ถ้าเรารู้เรื่องของการใช้กล้องโน่นนี่นั่นเรารู้อยู่คนเดียว ครูรู้อยู่คนเดียว กายนู่นรูปหล่อ แล้วครูไปอยู่ไซต์อื่นแล้วคนที่อยู่นี่จะทำยังไง แล้วไม้บาร์เนี่ยมันจะอยู่กับเราไปตั้งแต่ footing ตอหม้อ คานเสา นะครับบางคนเข้ามาแขวะครูนะครับว่า ไม่ไม่ยังยังใช้ไม้บาร์อยู่บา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  ก็ไม่เคยทำงานภาคสนามนะครับ อย่าเชียวนะ อย่าแพร่มนะครับ ผมทำงานให้ทุกคนทำงานได้ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นช่างใหม่ช่างเก่าระดับไหนก็ช่างเขาสามารถใช้ไม้บาร์ผมเก่ง เอ็น เอ ผมเก่ง AutoCAD ผมใช้คอมพิวเตอร์ มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ผมเป็นนักออกแบบ อยู่ฝ่ายออกแบบและประเมินราคา ผมขอเจ้านายว่านายครับผมอยากทำงานภาคสนาม ผมเลยหลุดพ้นออกจากห้องแอร์มา เข้าใจไหมครับ แล้วผมเปิดบริษัท รับเหมาก่อสร้างมา สิบกว่าปี ผมเป็น ซี อี โอ มาสิบกว่าปี ตอนนี้ผมมีโรงหล่อ ผมมีบริษัทนำเข้าสินค้า จากต่างประเทศ ผมมีบริษัททำสื่อรู้หรือยัง ถ้าเก่งกว่าผมต้องมีมากกว่าผมค่อยมาวิจารณ์ผม